ครับสำหรับ วงจรของผมนะครับ ก็ประกอบมาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ รูปแบบอย่างนี้นะครับ นี่หน้าตา แข็งแรงทนสวยงามหรือเปล่า นะครับเรามาลอง test กันดูเลย เริ่มจากนะครับเปิดสวิตช์ ค่อยๆ ขึ้น จะมีไฟทั้งหมด4ดวงนะครับ ดวงแรก คืออยู่ข้างในนี้เป็นสีแดงนะครับ คือจะทำหน้าที่คือจะติดตลอดนะครับถ้าไฟดวงนี้ไม่ติด ก็ทั้งหมดวงจรก็จะไม่ติดด้วย ต่อไปเราขึ้นมาดูด้านบน สีเขียวนะครับ control ด้วยสวิตช์นี่ปุ่มแรกผมจะตั้งมาเป็นปุ่มแรก ต่อไปสีเหลือง สวิตช์ตัวที่2
ก็ไม่มี มีไรก็
ตัวที่3จะเป็นสีแดงนะครับ ก็ตัวนี้คือ นี่สามารถหรี่ลงได้นะครับ
ตามบาย
โอเค ดูไปเรื่อยๆนะครับ
อยู่เคว้งซาไกล ไม่ใครลำบากไม่คิดมากคิดนี้เพ้อฝัน ปล่อยตัวตามบายไปวันวัน เลิกงานกลับบ้าน